สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภา ตามดูผู้แทนครับวันนี้เราพบกันในข่าวภาคค่ำ ผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจ New Insight TV TTTV ทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ วันนี้เรามาเก็บตกในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพิ่มเติม เรามาไล่เรียงกันดูนะครับว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นพรรคการเมืองที่มีสสเข้าไปในสภาเกิน 25 คน นะครับโดยยังไม่เป็นทางการนี้นะครับมีกี่พรรคการเมืองตามนี้ก็5พรรคการเมือง ทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาคุยกันครับใน5พรรคการเมืองนั้นเขาเรียกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เท่ากับว่าแต่ละพรรคการเมืองถ้าแข่งขันในระบบของรัฐสภาแล้วก็เราจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึง5คนเข้าไปสู่กระบวนการ ใน การคัดเลือก นายกรัฐมนตรี ด้วยการโหวตเสียง376เสียงขึ้นไป แต่เมื่อก้าวไกลจับมือร่วมกันกับเพื่อไทยแล้ว นะครับและทุกพรรคการเมืองขณะนี้ก็นิ่งโดยเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับเพื่อไทย ผมเองวันนี้ มีคำถามครับ เนื่องจากว่า376เสียง สามารถจะรวบรวมเฉพาะสสไม่จำเป็นต้องอาศัยสวได้ไหม เพื่อเป็นการปิดสวิตช์สว ผมถามไปยังคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย ถามไปยังคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศร ถามไปยังคุณพริศวัชรสินธุหรือไอติม ถามว่า เหตุใด ท่านไม่ไปเทียบเชิญพรรคการเมืองที่ยังเหลืออยู่ จำนวนสสอีก190คนนะครับ ส่วนพรรคที่อุดมการณ์ไม่ตรงกันอันนั้นเราก็ทราบแล้วก็ไม่ต้องเชิญ ไปเทียบเชิญพรรคที่ใกล้เคียงกันสามารถร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้376เสียงโดยไม่ต้องอาศัยสว ถามไปพรรคก้าวไกล เหตุใดไม่รวบรวมสสให้ครบ376เสียงเสียทีเดียวจะได้ไม่ต้องไปอาศัยสวซึ่งเขาตั้งท่าอยู่แล้วว่าจะไม่สนับสนุนในบางส่วน
พรรคทุกคนช่วยกันจัดตั้งในการบริหารทั้งในเรื่องของจำนวนเสียงที่เหมาะสมทั้งในเรื่องของการ สานต่อ ในนโยบายที่เราควรที่จะทำตามที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนผ่านนโยบายของพวกเราทุกพรรคที่อยู่วันนี้ครับ
แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต
ยืนยันว่าผ่านครับ
ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านแล้วต้องมีการเลือกรอบสองจะมีความกังวลหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนไปถ้าเราไม่มีโรดแมพที่ชัดเจนเราไม่มีฉากทัศน์อะไรฉากทัศน์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คงกังวลแต่ตอนนี้ไม่มีความกังวลเพราะว่ามีโรดแมพที่ชัดเจนมีคณะกรรมการที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ขอถามไปยัง คุณหมอชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรค ถามไปยังคุณอุ๊งอิ๊ง ถามไปยังคุณเศรษฐาทวีสิน ถามไปยังคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ และกรรมการบริหารพรรค เพื่อไทย ถามว่า หากพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลซึ่งชอบด้วยกติกามารยาททางการเมือง ทุกคนในขณะนี้ ส่งกำลังใจให้กำลังใจ ไปยังคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพราะต้องมีรัฐบาลบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง คำถามต่อไปนี้ ถ้า พรรคก้าวไกล จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ คะแนนเสียงสนับสนุนไม่ครบ376เสียง ขออนุญาตถามไปยังพรรคเพื่อไทยโดยรวมว่า ท่าน จะเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่
ครับในนามของเพื่อไทย ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค เรามี141เสียงนะครับในพรรคที่เราร่วมกันจัดตั้งร่วมกับพรรคแกนนำคือก้าวไกลเนี่ย เราขออนุญาตนะครับก่อนจะตอบคำถามนี้เนี่ย <coughs> ขออนุญาตยืนยันเลยว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยืนยันที่จะสนับสนุนนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย และร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเป็นรัฐบาลแห่งความหวังความฝันของพี่น้องประชาชนให้ได้ นะครับนี่ขอยืนยันนะครับจะเป็นครั้งที่100